สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการเล่นกระต่ายขาเดียว เป็นการเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือนะครับ ก็วิธีการเล่นกระต่ายขาเดียวนะครับ ไม่ยากครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ช่วงมาตรการโควิดนะครับ เราต้องรักษาความปลอดภัย เราอาจจะใช้มือแตะไม่ได้นะครับ แต่เรามีอุปกรณ์ช่วยนะครับ นี่ครับ คือไม้บรรทัดยาวนะครับ สามารถเอาไว้แปะเพื่อนได้นะครับ เพื่อป้องกันมาตรการโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็อันตรายนะครับ ต้องรักษา ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ วิธีการเล่นนะครับ คือหนึ่ง เราต้องทำเขตให้เป็นวงกลมก่อนนะครับ โดยใช้กลวยนะครับ ถ้า น้องๆคนไหนไม่มีกลวยนะครับ ก็สามารถใช้รองเท้ามาทำมาแทนกลวยได้นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นในพื้นที่ว่าเป็นดินนะครับ เราก็สามารถหาอะไรมาขีดให้เป็นวงกลมได้นะครับ
การแบ่งเขตเป็นวงกลมนะคะ เราก็จะแบ่งเขตตามขนาดจำนวนผู้เล่นนะคะ ถ้าจำนวนผู้เล่นมาก เราก็จะแบ่งเป็นวงใหญ่หน่อย แต่ถ้าผู้เล่นน้อยนะคะ เราก็จะแบ่งให้มันแคบลงมานะคะ
วิธีการเล่นขั้นที่สองนะครับ แบ่งกลุ่มให้เท่าๆกันนะครับ เป็นสองกลุ่ม วิธีการเล่นขั้นที่สามนะครับ หลังจากเราแบ่งกลุ่มให้เป็นสองกลุ่มแล้วนะครับ เราก็ ส่งตัวแทนนะครับ กลุ่มละหนึ่งคนนะครับ มาเป่ายิงฉุบกันนะครับ เพื่อหาว่าใครเป็นกระต่ายใครเป็นผู้เล่นนะครับ โดย คนที่ชนะนะครับ เป็นผู้เล่นนะครับ คนแพ้จะเป็นกระต่ายเพื่อไล่จับผู้เล่นนะครับ
วิธีการเล่นขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือการตั้งชื่อให้กับกระต่ายนะคะ ฝ่ายกระต่ายนะคะ ก็จะมาหารือกันภายในกลุ่ม จะตั้งชื่อให้ ตัวเองเป็นหนึ่งพยางค์นะคะ โดยหนึ่งพยางค์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเลขหรือว่าพยัญชนะนะคะ
เอาเลยอ่ะ ถ้าลูกของยกนมแล้วเอาอะไร กิน O U ปักใส่เอาอะไร ใส่เอาไอ O A O U
วิธีการเล่นขั้นที่ห้า หลังจากทีมกระต่ายได้ตั้งชื่อครบทุกคนแล้ว ให้ทีมกระต่ายบอกชื่อ ให้กับทีมผู้เล่นและให้ทีมผู้เล่นได้เลือกมาหนึ่งชื่อเพื่อจะให้มาเป็นกระต่ายตัวแรก กติกาการเล่นของฝ่ายกระต่ายนะครับข้อที่หนึ่ง ออกจากเส้นตายนะครับข้อที่สอง ไปผลัดเปลี่ยนผู้เล่น ตายข้อที่สาม เอาขาลงสองข้างตายนะครับ กติกาของฝั่งผู้เล่นนะครับข้อที่หนึ่ง ห้ามโดนแปะนะครับ ถ้าโดนแปะตายข้อที่สองห้ามออกจากวงนะครับออกจากวงตาย
ในการสาธิตเกมครั้งนี้นะคะ เราก็ได้บอกต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมก็คือไม้บรรทัดนะคะ เพราะพวกเรานะคะก็ยังรักษามาตรการการป้องกันโควิดนะคะ ก่อนจะสาธิตเกมนะคะ เราก็จะมีการล้างมือทุกครั้งก่อนเล่นเกม แล้วก็จบเกมเราก็จะมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งค่ะ
มีมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มี A I O U
โอเอ
ถ้าตายก็ U เหลืออะไรนะ เหลือ เหลืออะไรนะ I O U I I
ทีมที่เป็นฝ่ายชนะคือทีมผู้เล่นนะครับ และทีมที่เป็นฝ่ายแพ้คือทีมกระต่ายนะครับ เนื่องจาก ทีมกระต่ายได้ผิดกติกานะครับ โดยการนำขาทั้งสองข้าง ลงพื้นครบทุกคนนะครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะสลับฝ่ายผู้เล่นนะคะ โดยฝ่ายกระต่ายนะคะ จะไปเป็นฝ่ายผู้เล่น ฝ่ายผู้เล่นจะไปเป็นฝ่ายกระต่ายนะคะ แต่ถ้าทุกคนนะคะอยากเพิ่มความสนุกให้กับเกมนี้นะคะ สามารถจับเวลาเพิ่มความสนุกได้ค่ะ
หลังจากจบเกมนะครับ เราก็จะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นะครับให้เรียบร้อย
ด้านร่างกาย ได้ออกกำลังกายทำให้มีร่างกายที่แข็งแรง ด้านสติปัญญา ทำให้มีสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้พัฒนาการทางด้านสติปัญญาได้อย่างรวดเร็ว ด้านอารมณ์ มีความเพลิดเพลิน ความร่าเริง สนุกสนานในการเล่น ด้านสังคม ได้พบปะกลุ่มเพื่อนๆ ทำให้รู้จักการอยู่ร่วมกัน และเล่นกันเป็นหมู่คณะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสาธิตเกมการละเล่นพื้นบ้านภาคเหนือเกมกระต่ายขาเดียวนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเกมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ